สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูนะเนี่ยมีโจทย์แนวป.6 สอบเข้าม.1 มาฝากเด็กๆกัน โจทย์พวกนี้บอกได้เลยนะว่าออกบ่อยมาก เด็กๆกดแชร์ไว้ดูด้วยนะ หรือฝึกฝนทำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ หาพื้นที่ใบไม้ ตรงนี้นะคะ โจทย์บอกว่าวงกลมแต่ละวงอะค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางยาว 14 ทุกคนตรงนี้ 14 ตรงนี้ 14 ตรงนี้ 14 ข้อนี้มีวิธีทำได้หลายวิธี แต่ครูขอสอนวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วกันนะคะ ใบไม้ค่ะ มีสูตรลัด สูตรลัดคือ4ส่วน7คูณด้านกำลังสองค่ะเด็กๆ ถ้าตรงนี้เสร็จเป็น 14 แปลว่าครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่คะ 7 เรามาหาใบไม้ใบเดียวกันก่อน ใบไม้ใบเดียวนะทุกคนได้ 28 ทุกคน จากรูปมีกี่ใบคะ 4 ใบ หนูน้อยแค่เอา 28 คูณ 4 ตอบ 112 เป็นยังไงคะ เสร็จภายในไม่ถึง 1 นาทีนะคะ จำไว้ทำด้วยนะคะลองไปดูข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้ค่ะ เป็นโจทย์ที่ฮิตฮอตออกสอบบ่อยเช่นกัน ก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องรู้ concept ของการทำก่อน คุณครูจะบอกว่าถ้าโจทย์บอกว่า3ส่วน5นักเรียนรู้ไหมว่าถ้าเขาเอา 1 ขึ้นน่ะ นักเรียนต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นเท่าไหร่รู้ไหม5ส่วน3โอเคไหมคะ พิสูจน์ได้1หาร5ส่วน3กับหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน อันนี้เข้าใจตรงกันก่อนนะ หรือเอาใหม่ถ้าครูบอกว่า7ส่วน8ถ้าเอา 1 ขึ้นน่ะทุกคน มันต้องเป็นเท่าไหร่คะ8ส่วน7ทุกคนโอเคไหมคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลยนะเอาคราวนี้เรามาทำข้อนี้ไปพร้อมๆกัน ตรงนี้ step แรกเนาะทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ จะได้1 47ส่วน257 เลข 1 ตรงนี้ค่ะ ก็คือเลข 1 ตรงนี้ โอเค ไปต่อนะ คราวนี้เขาจะเอา 1 ลูกเริ่มนะ ก็คือ 1 ส่วนด้วย257ส่วน47 เข้าใจอารมณ์ไหมตีลังกากลับอะ ตัวต่อไปไปต่อค่ะ 1 บวกด้วย ตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ2 ก็จะเป็น5 22ส่วน47 ค่ะ แปลว่า a คืออะไรรู้ไหม a คือ 5 ได้ a แล้วทุกคน a คือเลข 5 ไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ ทำแบบเดิมนะคะ 1 บวกด้วย 1 ส่วนด้วย 5 22ส่วน47 เขาจะเอา 1 อีกแล้วหนู ตีลังกากลับค่ะ เป็น 47ส่วน22 ทันไหมคะ ไปต่อค่ะ 1 บวก 1 ส่วน 5 บวก 1 47ส่วน28 เนี่ย 47ส่วน28 ถ้าทำเป็น 22 นะคะ ครูเขียนผิด 47ส่วน22 เนี่ย ถ้าเราทำเป็นจำนวนคละจะได้เท่าไหร่ทุกคน 22 2 เป็น 44 ถูกไหม ได้ 2 เศษ 3 ส่วน 22 ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ 2 เศษ 3 ส่วน 22 จะเห็นว่าตอนนี้ได้ถึงตัวไหนแล้วคะ A คือ 5 คนละสีอ่ะ b คือ2อ่ะทำต่อนะทำต่อใกล้เสร็จละ1บวก1ส่วน5บวก1ส่วน2 3ส่วน22ก็ต้องตีลังกากลับเป็นเท่าไหร่เป็น1 22ส่วน3ทันไหมคะซึ่ง22ส่วน3ได้เท่าไหร่คะ3 7 21เศษ1ส่วน3เสร็จแล้วค่ะ ดูนะคะ A คือ5 B คือ2 C คือ7เสร็จแล้วค่ะทุกคนเป็นไงคะโจทย์แบบนี้ต้องทำเป็นนะลูกนะเพราะมันค่อนข้างจะมีในข้อสอบแทบทุกสถาบันนะA คือ5 5ลบ2กำลัง2บวกด้วย7กำลัง2นะคะ3กำลัง2เป็น9บวก49ตอบ58นะคะนะต้องทำเป็นนะฝึกฝนทำนะคะใครยังทำไม่เป็นเนี่ยลองดูคลิปของคุณครูแล้วก็ฝึกฝนทำดูนะคะต่อไปค่ะข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้ค่ะโจทย์แนวนี้ถ้าออกมาปุ๊บเนี่ยครูหวังมากๆว่าเด็กอาจจะได้คะแนนนะคะเวลาคูณกันแล้วไปเรื่อยๆถึง100อะค่ะแน่นอนเขาไม่ได้ให้หนูนั่งคูณแน่นอนลูกวิธีทำนะคะตัวแรกมาจาก1ส่วน4ลบ1ส่วน5ตัวนี้มาจาก1ส่วน5ลบ1ส่วน6ตัวนี้มาจาก1ส่วน6ลบ1ส่วน7ตัวสุดท้ายมาจาก1ส่วน99ลบ1ส่วน100แต่ใดๆเนี่ยเช็คก่อนด้วยนะว่ามันจริงหรือเปล่า1ส่วน4ลบ1ส่วน5คอรนอคือ20 5ลบ4ได้1ส่วน20โอเคจริงแสดงว่าถูกแล้วนะคะแพทเทิร์นนี้ถูกแล้ว ยังไงต่อคะตัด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 กันหมดเลยค่ะเหลือแค่ตัวแรกลูกกับตัวสุดท้าย1ส่วน4ลบ1ส่วน100ทุกคนคอรนอคือ100ได้25ลบ1คือเท่าไหร่คะ24ส่วน100หรือเอาไปทอนเนาะเอาไปทอน4 6 24ได้6ส่วน25เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโจทย์คณิตศาสตร์สอบเข้าม.1 ที่ฮิตฮอตออกสอบบ่อยถ้าชอบกดแชร์ไว้ทบทวนได้นะคะหรือถ้าใครกังวลว่าจะสอบเข้าม.1 ไม่ได้อยากฝึกฝนให้เก่งกว่านี้ทักเข้ามาได้เลยนะคะที่เพจโรงเรียนกวดวิชาหมอสอนลูกเรามีทั้งรอบสอนสดสอนซูมนะคะรับรองฝึกฝนบ่อยๆเก่งขึ้นแน่นอนค่ะทุกคน
Words I can taste you, I can taste you, I can taste you, I can taste. I can taste.